กราบสวัสดีอีกรอบแล้วกันพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็คือออกมาแต่ป่าแล้วจ้าโขดทงโขดเฮ็ดกำลังสิแต่งอยู่ควักกิบพี่น้องเอ๋ยสวัสดีอีกรอบแล้วกันเอาเธอเธอไปในสาย
สบายดีทุกคน
ยุงบ่นี่คือ
ได้
เดี๋ยว
จะขูดก็ได้เอาลงจากกระโตก
เอาลงมาเลยค่ะ
เนี่ย
ให้มันแสกที่ดินออก
มันให้มันเปื่อย
ตอนนี้ก็คือว่าได้ข้องนางกะ ยังแป้งอยู่พี่น้องเอ๋ยยังบนที่มีน้ำจ้าตอนนี้ก็คือเอาน้ำฝนจ้าฝนตกมือ
หลังจากที่
คืนกับมือเศร้า
ห่างหายการหาเห็ดไปเดิน
อะ
หืม
โดนเติบ
เจ้าบ่ต้อยห้อยแกงบ่
แกง
น่าจะกินแกงหอย
หอยนะจักมือแล้ววะ
แกงใส่ได้ไหม ฮะ
จักมือแล้วหอยเฮานี่
ลายมือแล้วมันจะจ้อยตายเน่าเลยต้อยเลยเขาสิแกงดอก
เออเขาเบื่อได้สามียุ
เขาเบื่ออยู่เชิงและน้ำกับบ่ทันมีซ้ำ
เออเดี๋ยวนะที่ขึ้นไปเอา
เจ้าขึ้นเอาแล้วเขาเบื่อมาแน่เขาเขาอุ่นเราก็ได้
เออ
ตุ้ยตุยจะกินแกงหอย
ถ้ากำหนึ่งแล้วก็เอาลงมาโลดมาอุ่นตัวนี้ตื้ม
อืม
แต่ว่าอันคันเอื้อบ่แกงจะคอยแกงดอก
แกง มันต้องมีผักขม ผักขมผักงัว
แกงใส่มะพวกกินแต่ทำไมโจทำไมแนงทำไมเด็กเอื้อยยัง
ผักขมขี้งัวนี่
โอ้ย
น้อย
แกงสมปุกชมปุย
บ่ได้กินเฮิงแล้วเป็นตาอยากอยู่
อันนี้ก็เห็ดข่าจ้ะพี่น้องโอ้ยเห็ดข่าตีนใหญ่เห็ดข่าใหญ่พี่น้อง เห็ดข่านี่ตับอยู่บ่
ตามมันน้อยแซ่บคือกัน
สิบ่หืนบ่นี่
บอบอบอ
แม่สวรรค์ละว่า ขูดอันนี้มันออก
คุยอ่ะ
ขูดอันนี้
เห็นมันนะ
ขูด ขูดขูดอันนี้มันหานะพี่น้องนี่
พื้นท้อง
เออพื้นทอกมานี่นะ
เห็นมันแล้ว
อืม
แล้วก็มันแล้วก็เศร้าละว่าแล้วมันก็บ่หืนละว่าที่โตกินบ่เป็นละว่า
บ่ได้บ่ได้อยากขูดออกได้เชี่ยคองได้
อืม
มันจังบ่หืนละว่า
มันได้กินแล้วมันบ่ได้ขึ้นนะมันแสบ
ได้พี่น้องเอ้ยล้างอันก่อนข้าวนึง
โอ้ย
เออ
โอ้ย มันจะอีกคนนึงก็ได้
<laughs>
ล้างน้ำพุนจ้า
มือเดี๋ยวครับฝนตกเราไปรถเด้อ บ่ไหวกันฝนตกดิฉันยอมพี่น้องโอ้ย
ไปใส่
จะไปเลาะเบิ่งเฮ็ดนี่ล่ะ
เพิ่นสิไปรอเบิ่งเฮ็ดอยู่ได้อันทำซอดนี้
แถวเฮ็ดโขกเฮ็ดไข่แถวอัน อันนี้นะเจ๊ตุ๋ย คันเขาสิบ่เยื้องก่อน
เห็นอยู่ของมันยังน้อยทางกันเอาไปแดงนะ
อันนี้ก็กำลังขึ้น
เอ้ ยพอที่แน่เว้ย
คือ
กำน้ำที่มอบดึงบักใหญ่หนึ่งเต็มมืออายะ
<laughs> คุ้มลงไปมาถึงน้ำพี่น้องโอ้ยคล้ายกว่าถูกขี่เนาะพี่น้อง ถ้าเปิดเพลงอยู่ใต้น้ำไปมึงด้วย
บ่บ่บ่ บ่ได้เป็นตาน้ำ
เปิดน้ำไปไปอยู่ห้องน้ำก็เด้อ
จ้า
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เออ ได้น้ำใส่เลยพี่น้องหลังจากที่ว่านางบ่ได้ อาบน้ำบาดาลนางอาบน้ำพ่น
เบิดมือ จ้า เจ็ดกองดองแต่มือวาดนี่พี่น้องเอ้ยแต่กับมือวาดนี่ก็มาค่ำเออ ไป ย้ายสถานที่ก่อนพี่น้องย้ายสถานที่ก่อนมันเสียงใดมันดังนะพี่น้องเนาะ
ไปพูดเว้ย เอา
นี่จ้าพี่น้องจ้าผลงานของเราในวันนี้นะจ๊ะ เอออันนี้ก็ล้างไปที่เรียบร้อยแล้วไพ่ก็จะเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเห็นบอกทุกคน จ้าก็พอได้อยู่เนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้าทั้งกระปูคายทั้งบักหอยพี่น้องกำลังสิแกงกินนะจ้าตอนนี้ก็ได้เนาะเมื่อเขาไปใส่เบ็ดอะไรพี่น้องจ้าได้ทั้งหอยได้ทั้งกระปูคายพี่น้องเอ้ยสามตัวนะจ๊ะ เนาะแต่เราติดตามนะพี่น้องตอนนี้ก็ก่อยต่อยก้นหอยสก่อนเนาะ
มาทุกคน แกงเฮ็ดน้ำเดียว
ตอนนี้ก็ต่อยก้นหอยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว แต่ก่อนอื่นขอผ่าก่อนนะพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ค่ะกะดีดอกนี่ คือสีหวาน
ทางนี้ก็สิแกงหอยทางนี้ก็แกงเห็ด
ฮาสิกินแกงเฮ็ด
วันนี้เมนูแกงจ้ะ
เชื่อไหมนางตุ้ยๆนั่นสิกินแกงหอย
ใส่หน่อไม้
ส่วนนางสิต้ม
โอ้ยผมยากถ้าคนลกคบกันไปได้
โอ้ข้าวเดียว โอ้
หรอ
อืม
เออเจ้ากินแบบคมๆเลยบ่
นี่คือที่คบมันข่อยบ่
อืมนางอยากแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวสิกินน้ำนางได้อยู่เบ้ย
เป็นอย่างเฮ้ย น้ำตาดับตากลง
บอกปิดไปแล้วบอ
ยังแล้ว
ยังอยู่เทิงอยู่
อะไรไปเอาไปบางเรื่องจ้ะ
อ้าวจากนำ
โอ้ขอเห็นเอือปีนมาหาเอียงบุเมื่อเช้านี่
บอลองกันมันยังอยู่
เนี่ยอยู่หันแหละเจ้าบ่เห็น
นี่มาอยู่กันเข้ามามานุ้ยตะวัน
อีหยังสิกิน
เมื่อไปเศร้าไปไปก็ได้
เจ้าหาบ่เห็นขนาดนั้น
นี่วันมันนี่ยังว่ามันเฮงกันอยู่
มันลน
มันรักเดียวกันนี่ อย่างมันยังย่อยอยู่ ใช่ไหมล่ะ
มันลนมันลน
มันจะมาพูดจะไปลดย่อย
อยู่ไผสิมาลากซะ โน้ย
อืม
เลยที่นะมันก็คิดว่าเอาไปช่องมากบ่
แล้วปฏิมาตอนได้
ปีนะ
อืม
มันเศร้า
มันนอนมันเน็กจะหอยนี่หือ
ถ้าจะแก่จะมาบวไร้มือไม่ได้แก่ไปเห็นอยู่กับว่าไปเชี่ยวเหเชี่ยวมาหนึ่ง
อืมคือสิแซ่บเนาะแกงใส่มะโบบ ข้อยก็บ่ได้ปลูกไว้ซะ มะบวบนั้นปลูกบัดมะบวบอันนั้นไปปลูกบัดบ่เป็นหมากเฮ้ย
เป็นเด้อเลย
ได้แต่เครือ
ไอ้จะมาน้อยน้อยกูได้เก็บเอาเดี๋ยวบอกหือ
จัก แกงเห็ดไข่กับเห็ดตาบเด้อพี่น้องอันนี้นะ ยังบ่ได้เมื่อนะจ๊ะ ยังอยู่ อืมเห็ดปวกได้สองดอก พอซื้อมัน ว่าเห็ดปวก อันนี้เห็ดตาบ เห็ดไข่ แกงเห็ดไข่ อืม
ไม่พวกมันก็จะหักอยู่ดีนะ
นี่ แกงใส่น้ำออเจาะทุกคน ไป
ไม่พวกมันก็จะหักแล้วดีนะ
เฮ้ยบักติ้วนี่สไลด์ปะนี่บอ
แต่นะคะ
จะไม่ส้มเหรอ ใส่สำนิดพ่อมั้ง มักส้มๆ
อืม กดออกแอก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 เลยพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ได้นะจ้านี่คือแกงเห็ดของเราจ้าตอนนี้แกงใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยกำลังตำอยู่จ้าหมักพริกกับหมักพริกห้าว เนาะเพราะว่าหมักพริกดิบ ของเรานั้นไม่มีจ้าหมดแล้วพี่คนนะเราก็เลยแกงใส่หมักพริกห้าวเอา
มันมี
เนาะ เท่าที่ได้แล้วกันนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เอาเลย คือซะแน่
จ้า
นี่อ่ะ
เอาข้าวเบื่อลงไปเลยจ้า
โอ้ย
แกงใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอาข้าวมันคือเนี่ยโคลอยู่พี่
ก็สิไปใส่เลย
จ้าก็จะมันล้ำอยู่ใส่ อืม
ใส่กระเบือจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะ
จ้า จ้า รอจ้า เดี๋ยวจะใส่รสดีเหรอ
อืม
รสดีก็ยังอยู่บ่
ยังอยู่ ก็ล้างซองนู้นแหละ
อืม
ยังก็ได้
ล้างซองใส่พี่น้อง
ไม่ใช่
ได้จักยังโอ๊ย อืมเสียงพดพี่น้อง
กำลังพดกำลังพด
แต่ตั้งกันยังเสื้อกับยาอันน้ำไม่แล้วก็ยามันเฮิงกะ ไว้ให้แล้วเวลาสีแต่มันส้มแกงหอยนะ
เอา ใส่แล้วแหละเจ้าอยาก เป็นอะไรก็เหนียวแต่
อืม ผง
เอาใบนะ
จ้า
ตืมนะ
แล้วแต่นะคะแล้วแต่เซฟ จ้า ผงนัว ปลาร้าแดกลงไปพี่น้องเอ้ย แม่บุญลำผ้าเขียวใส่แกงเออผ้าเลือกใส่แกงผ้าแดงใส่ตำแต่ลาวซ้าย
แกง
จ้า จ้าจะได้กันนัว จ้า
เค็มอร่อยดี
แม่บุญลำ
เค็มอร่อยดี ซิมนะบ่เฮ้ย ฉันน่ะยันแต่บ่เผ็ด ฉันว่า
อืม
สุกเลยนะเฮ้ยเฮ็ดนะ สุกแต่เฮิงละ
จ้า
ซิมกันเด้อพี่น้องข้าวเบื่อยังบ่อยากสุกจ้ะ
ตามสุกก่อนพี่น้องจักหน่อยเนาะ
ดอกนี่มันยังโคโลอยู่ห่ามึง
มันสิสุกอยู่บ่ล่ะ
จักหน่อยเฮ้ย
จ้าให้มันพด
ให้สุกแล้วมันสุกซะก่อน
อีกสักก่อนสักเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือว่า พดไปที่อกเอกอกแอกอกแอกเลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง จ้า มาเด้อแกงเห็ดพี่น้องกินรอบค่ำพี่น้องจ้ากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง เนาะ ปรุงแล้วก็สิเอาผักอีตูใส่แล้วก็แม่นเป็นอันจบเสร็จสิ้นพี่น้อง
แต่ว่าแม่นางตุ๋ยจะแกงหอย
จ้า เนาะ
เนี่ยผักนางตู่
ผักอีตูลงไป
ใส่เยอะๆมันสีสุกๆก่อนเนาะ
จ้า
มันจังอันนะ มันจังหอมเนี่ยอย่ามันหืน
อืม
หอมเด้อตั้งกระพืชหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
จ้า ตั้งโล
อือหือ
มาตักจ้า
ตักเบิดเหรอ
อืมบ่เบิดกักอันนั้นเบิดโลด
เหรอ
หรือแนวใด
บ่รถจะหมอ
อืม
โอเคจ้ะ แกงเห็ดยั่วๆจ้ะ
แกงเห็ดยั่วๆจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อบ่ได้จากมาเด้อ
บ่ได้กินเฮิงก็ได้นี่ได้
อืม
เพราะว่าเห็ดบ่ออกให้กินได้ มันก็เสียออก
นะจ๊ะ เห็ดข่าเห็ดตาบเห็ดไข่พี่น้อง
ก็ก็ฮอดเฮ้ยฮอด
อืม ถอกอื้อลงโลด
ล่นได้เนาะ
ล่นก็ใส่ถ้วยใหม่ บ่
ล่นได้
แกงเห็ดยั่วๆจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงเห็ดนำเดี่ยวพี่น้อง อืม แมงไหม้ก็ลงไปเลย แมงไหม้ แมงไหม้
ใช่
สีดำๆ
มันเบิดเสียดายนำมันนะเพื่อจะเอาให้กิน
อืม
โอ้ยเฮ้ย ฉันว่าอะไรอยากพอเลย
อืม
มันสิล่นแล้วไหมนะ
พอแล้ว
พ่อกับพ่อ
อืม
ข้าวเบื่อ
เอา
พอ
เอาไปล้างเอา
จ้า